นิยายเรื่อง หนี้รัก บอสจอมดุ คำโปรย เธอมีหนี้สินเพราะต้องการรักษาชีวิตของพ่อ เงินจำนวนมากแบบนั้น ชนิดาภาไม่รู้จะหาทางไหนใช้หนี้ได้อย่างไร เมื่อวันหนึ่งท่านประธานหนุ่มยื่นข้อเสนอว่าจะใช้หนี้ให้ เธอจึงยอมรับ แม้ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเธอจะต้องพบเจอและแลกมันมาด้วยอะไร คนไม่มีทางเลือกอย่างเธอ ทำได้แค่จำยอม ไม่ว่ามันจะดีจะร้ายแค่ไหน ตอนที่หนึ่ง ปัญหา ชนิดาพาก้าวขาลงจากรถประจำทาง เธอแวะกินอาหารล้าวข้างแกงใกล้ๆบริษัท เจ้าของร้านทักทายหญิงสาวที่เป็นลูกค้าประจำ ตักแกงราดลงบนข้าวให้มากกว่าคนอื่นเล็กน้อย เนื่องจากเอ็นดูชนิดาภาเป็นพิเศษ เอาอะไรอีกไหม วันนี้ป้าแถมให้หนึ่งอย่าง หญิงสาวเกรงใจรีบส่ายหน้า พร้อมกับปฏิเสธ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี ข้าวของก็ราคาแพงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ขืนแม่ค้าตักแจกแบบนี้ ทุนหายกำไรหดกันพอดี ไม่เอาหรอกค่ะป้า เก็บไว้ขายคนอื่นดีกว่า หญิงสาวเอ่ย เธอรีบจ่ายเงิน หากชักช้าแม่ค้าคงจะแถมอะไรให้อีกอย่างแน่นอน หญิงสาวเกรงใจจนไม่อยากมาที่นี่อีกแล้ว แต่รอบๆบริเวณมีแค่ร้านข้าวแกงร้านนี้ที่ราคาถูกที่สุด เธอจึงต้องหิ้วท้องมาฝากทุกวัน ชนิดาพารีบกินอาหาร เมื่อเห็นว่าอีกไม่นานก็ใกล้ถึงเวลาเข้างานแล้ว วันนี้เธอต้องรีบไปเคลียร์งานที่ทำค้างไว้ตั้งแต่เมื่อวาน ช่วงสิ้นเดือนฝ่ายบัญชีจะค่อนข้างยุ่ง เพราะต้องจัดการอะไรหลายๆอย่าง อีกทั้งช่วงนี้พนักงานก็เหลือน้อย งานที่เคยแบ่งๆกันทำก็เพิ่มมากขึ้นเป็นเท่าตัว ชนิดาพาเดินลัดเลาะมาตามฟุตบาทเพื่อตรงไปยังบริษัท แต่ขณะที่เธอนั้นเดินผ่านตรอกเล็กๆ ก็มีมือปริศนาเอื้อมมาดึงเธอเข้าไปด้านใน หญิงสาวตกใจจนเกือบหวีดร้อง แต่เมื่อเธอเห็นปลายมีดที่จ่ออยู่ตรงหน้าก็ถึงกับชะงัก ว่าไงคนสวย สรุปจะจ่ายหนี้ให้พวกพี่ได้เมื่อไหร่ ผู้ชายผอมโซท่าทางสกปรกเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงเหี้ยม สายตานั้นจ้องมองเรือนร่างหญิงสาวด้วยท่าทางโรมเรีย ทำให้ชนิดาภารู้สึกขยะแขยงจนขนลุก เงินเดือนฉันยังไม่ออกเลย รอหน่อยได้ไหม ชายหนุ่มทำท่าทางกักขะใส่หน้า ตัวมันต้องมาทวงหนี้ให้ได้เพราะเป็นคำสั่งเจ้านาย ลำพังถ้าเงินนั้นเป็นของมันเองคงไม่โหดกับหญิงสาวแบบนี้ เพราะพิจารณาดูแล้วเธอก็พอจะมีอะไรที่แลกเปลี่ยนได้บ้าง ได้ยังไงล่ะ เลื่อนมาไม่รู้กี่ครั้งแล้ว นี่มันเงินกู้รายวันนะไม่ใช่รายเดือน แค่นี้ก็ถือว่านายพี่ยอมมากแล้วนะน้อง อีกอย่างแม่น้องก็เพิ่งไปเอาเงินเพิ่มมาอีกด้วย หญิงสาวได้ยินแบบนั้นก็แทบจะร้องไห้ เธอเพิ่งใช้หนี้ไปจนจะหมดอยู่แล้ว แต่แม่ดันไปเอาเพิ่ม แล้วแบบนี้เธอจะทำยังไง แต่ตอนนี้ฉันไม่มี หญิงสาวเอ่ยเสียงสั่น สายตามองออกไปด้านนอก ตั้งใจจะตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ แต่อีกฝ่ายรู้ทัน จึงได้ขยับปลายมีดเข้ามาชิดลำคอ อย่าคิดแม้แต่จะส่งเสียงดัง ไม่งั้นเจอดีแน่ หญิงสาวโดนข่มขู่ เธอรู้สึกกลัวจนตัวสั่น ชนิดาภาได้แต่ยืนนิ่งเกรง พยายามต่อรอง เอาอย่างนี้นะ ให้เวลาฉันได้ถึงวันไหน หญิงสาวเอ่ยถาม ไม่ว่าเจ้าหนี้จะต้องการอะไรเธอจะรับปากไปก่อน ทำได้ไม่ได้ก็ค่อยว่ากันอีกที อย่าเกินเย็นนี้ก็แล้วกัน ไม่อย่างนั้นจะตามไปถึงบ้าน หญิงสาวพยักหน้า ลูกน้องเจ้าหนี้จึงหายเข้าไปในตรอกมืด เธอถอนหายใจด้วยความโล่งอก ค่อยๆเดินออกมา โชคดีที่ช่วงสายไม่ค่อยมีคนแล้ว ไม่อย่างนั้นเธอคงจะรู้สึกอับอายมากที่ถูกทวงหนี้ใจกลางเมืองแบบนี้ ตลอดทั้งวัน ชนิดาภาไม่มีสมาธิทำงาน พักกลางวันเธอก็ไม่ลงไปกินอาหารพร้อมกับเพื่อนร่วมงาน เลือกที่จะปลีกตัวขึ้นไปบนชั้นดาดฟ้าเพื่อโทรหาแม่ ทำไมแม่ไม่บอกหนูว่าต้องใช้เงิน หญิงสาวต่อว่าที่มารดานั้นเลือกแก้ปัญหาด้วยการไปกู้หนี้นอกระบบดอกแพง แทนที่จะบอกเธอตรงๆ ชนิดาภารู้ดีว่าแม่ของเธอต้องแบกรับอะไรบ้าง แต่ตอนนี้เธอเองก็ยังพอช่วยเหลือได้อยู่ แม่รู้ไหม ว่าวันนี้เจ้าหนี้มาตามทวงใกล้บริษัท มันเอามีดมาจ่อด้วย คนเป็นแม่เมื่อได้ยินว่าลูกนั้นประสบพบเจอความอันตรายก็ตกใจ เอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง แล้วมันทำอะไรลูกหรือเปล่า ตอนนี้ยังไม่ทำ แต่วันหน้าก็ไม่แน่นะแม่ หนูถึงบอกไงถ้าแม่ต้องการเงินให้บอกหนูตรงๆ อย่าไปเอาเงินกู้นอกระบบอีก หญิงสาวเอ่ยขอร้อง เธอรู้ว่าแม่เกรงใจไม่อยากรบกวน เพราะเห็นว่าเธอนั้นแบกรับภาระเยอะแล้ว แต่ไม่ว่าจะหนักหนาสักแค่ไหนเธอก็หาทางดิ้นรนจนได้ ดีกว่าไปกู้หนี้ยืมสินจนเดือดร้อนแบบนี้ แม่ขอโทษนะลูก หญิงวัยกลางคนรู้สึกว่าตัวเองนั้นเป็นคนไร้ประโยชน์ นับตั้งแต่วันที่แต่งงานเธอก็ไม่ได้ทำงานคอยเลี้ยงลูก ในขณะที่สามีนั้นเป็นเสาหลักของบ้าน แต่หลังจากที่ชนิดาพาเรียนจบและเพิ่งเริ่มทำงาน สามีของเธอก็ล้มป่วย ต้องใช้เงินรักษาเป็นจำนวนมาก มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เธอต้องกู้หนี้ยืมสิน จะไปหางานทำก็ไปไม่ได้ เพราะเธอไม่สามารถทิ้งสามีให้นอนอยู่ที่บ้านเพียงลำพังโดยไร้คนดูแล หนูจะพยายามหาเงินมาใช้หนี้ แต่ต่อไปนี้แม่อย่าไปยุ่งกับเงินกู้นอกระบบอีกนะ หนูไม่อยากให้แม่ต้องเดือดร้อน หนูกลัวพวกมันจะมาทำร้าย หญิงสาวเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนลง เมื่อครู่เธอยอมรับว่ารู้สึกโมโหแม่มาก แต่เมื่อนึกถึงสาเหตุที่ทำให้แม่ต้องตัดสินใจทำแบบนี้ ความโกรธมันก็หายไป ชนิดาพาเก็บโทรศัพท์ลงกระเป๋า ถอนหายใจยาว และทรุดนั่งลงที่พื้น ปัญหาที่รุมเร้าทำให้เธอรู้สึกเครียดมากจนกินอะไรไม่ลง แม้ว่าท้องจะร้องประท้วง แต่หญิงสาวก็ไม่ได้สนใจ ชนิดาพารีบทำงานให้เสร็จก่อนเวลา เนื่องจากช่วงเย็นเธอต้องรีบไปขายของที่ตลาดเพื่อหารายได้เสริม หญิงสาวติดต่อไปหาเพื่อนสนิทซึ่งเป็นแม่ค้าอยู่ในตลาดที่เธอไปขายของ ขอร้องให้เพื่อนช่วยจัดร้านให้ หากวันนี้เธอไปได้ไม่ทันเวลา โชคดีที่เพื่อนของเธอมีน้ำใจ แต่หญิงสาวก็ไม่เคยใช้อีกฝ่ายให้ช่วยฟรีๆ เมื่อเงินเดือนออกเธอก็จะให้ค่าน้ำใจเพื่อนรักคนนี้เสมอ ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองไม่เคยมีรอยร้าว เพราะต่างฝ่ายต่างก็เอื้อเฟื้อกันละกันตอนที่สอง แอบฟัง หลังจากที่ชนิดาพาเดินลงไป ภาสกรก็ก้าวออกมาจากมุมลับตา เขาชะเง้อมองหญิงสาวหรี่ตาลงเล็กน้อย คล้ายกับกำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่าง เมื่อครู่ชายหนุ่มได้ยินทุกคำพูดของหญิงสาว เขาไม่เคยรู้เลยว่าเธอมีปัญหารุมเร้ามากมายขนาดนี้ ที่ผ่านมาชนิดาภาเป็นคนที่ร่าเริงสดใส ดูมีความสุขตลอดเวลา ไม่เคยเปิดเผยเรื่องราวทุกข์ใจให้ใครฟัง ในฐานะเจ้านายภัสกรรู้สึกว่าเขาไม่สามารถนิ่งเฉยได้ ชายหนุ่มกลับมาที่ห้องทำงาน เขาใช้เวลาพักใหญ่ เพื่อครุ่นคิดที่จะทำอย่างไรกับเรื่องนี้ดี คุณออนช่วยตามชนิดาภาแผนกบัญชีมาพบหน่อยสิ อรวรรณตอบรับคำสั่ง เธอโทรลงไปยังแผนกบัญชีเพื่อตามชนิดาภาให้ขึ้นมาพบภาสกรที่ห้องทำงาน ระหว่างที่ผมกำลังคุยกับเธออย่าเพิ่งให้ใครมารบกวน เจ้านายเมื่อเห็นเลขามีท่าทางสงสัยชายหนุ่มก็รีบแก้ตัว ผมไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นแค่มีเรื่องสำคัญอยากจะคุยกับชนิดาภาเป็นเรื่องส่วนตัวผมไม่อยากให้ใครรู้ เรื่องหนี้สินสำหรับบางคนแล้วถือว่าเป็นเรื่องน่าอับอาย เขาเองก็พอจะเข้าใจว่าชนิดาภาคงไม่อยากให้ใครรับรู้ปัญหาของเธอ แม้ว่าอรวรรณจะไม่ใช่คนปากสว่าง แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่ไว้ใจอีกฝ่าย ให้รู้เรื่องข้อตกลงที่เขาจะเสนอให้ชนิดาภา เดี๋ยวออนจะแจ้งแขกให้ค่ะ แต่คุณภาสกรเพิ่งนัดท่านรองมาคุยด้วยนะคะ ชายหนุ่มพยักหน้าและขอให้เลขาช่วยโทรไปเลื่อนนัดหมายเป็นวันพรุ่งนี้แทน คุณช่วยจัดการด้วยก็แล้วกันอย่าให้ใครมารบกวนผม ชายหนุ่มพูดทิ้งท้าย เดินกลับเข้าไปในห้องเพื่อรอหญิงสาวขึ้นมาพบ เวลาผ่านไปไม่เกินห้านาที ชนิดาภาก็เดินเข้ามาอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว ตอนที่เธอรู้ว่าถูกเรียกขึ้นมาบนนี้ หัวใจก็เต้นตุ้มตุ้มต่อมต่อม เพราะปกติแล้วภาสกรนั้นมักจะหาเรื่องตำหนิเธออยู่เสมอ เนื่องจากก่อนหน้านี้หัวหน้าแผนกคนเก่าไม่ค่อยชอบเธอสักเท่าไหร่ จึงมักจะหาเรื่องใส่ร้ายและคอยตำหนิเธอให้ชายหนุ่มฟังอยู่เสมอ ด้วยเหตุนี้ภาสกรจึงมักจะต่อว่าเธอเรื่องงานอยู่บ่อยครั้ง ทั้งที่บางทีเขาเองก็ไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงเลยแม้แต่น้อย ผมได้ยินว่าเมื่อเช้ามีเจ้าหนี้มาหนักรอหน้าบริษัท แล้วผมก็รู้ว่าคนพวกนั้นมาทวงหนี้คุณ หญิงสาวก้มหน้ารู้สึกอับอายคงจะมีใครสักคนบังเอิญผ่านไปเห็น และได้ยินจึงคาบข่าวมาบอกภาสกร หญิงสาวสูดลมหายใจลึก ลำพังต้องต่อสู้กับปัญหาตรงหน้าเธอก็เครียดจะแย่อยู่แล้ว ยังมีคนไม่หวังดีที่เอาเรื่องเธอมานินทาลับหลังอีก จริงๆผมไม่แน่ใจอะไรหรอกนะ แต่ผมไม่อยากให้ภาพลักษณ์บริษัทดูไม่ดี ถ้ามีคนรู้ว่าพนักงานบริษัทนี้เป็นหนี้สินท่วมหัว คนก็จะตำหนิบริษัทที่จ่ายเงินเดือนน้อย ไม่มีสวัสดิการที่ดีทำให้พนักงานต้องไปกู้หนี้นอกระบบ ชายหนุ่มไม่ได้ตั้งใจจะต่อว่าเพียงแต่เขาไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดี ภาสกรไม่ใช่คนอ่อนโยนเขาไม่เคยพูดจาหวานกับใคร แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็คิดจะช่วยเหลือหญิงสาวจริงๆฉันขอโทษค่ะที่ทำให้ภาพลักษณ์บริษัทดูแย่ หญิงสาวยกมือไหว้เอ่ยขอโทษด้วยน้ำเสียงสลด ภาสกรเห็นแบบนั้นก็รู้สึกผิด เขาไม่ได้ตั้งใจทำให้หญิงสาวรู้สึกแย่เพียงแต่เขาไม่รู้จะใช้คำพูดยังไง เพื่อไม่ให้บริษัทต้องเสื่อมเสียฉันจะขอลาออกค่ะ ชายหนุ่มอ้าปากค้างไม่คิดว่าหญิงสาวจะตัดสินใจแบบนี้ คุณเป็นหนี้ถ้าคุณลาออกแล้วจะเอาเงินที่ไหนมาใช้หนี้ ฉันก็ไปสมัครงานที่ใหม่ไงคะ ปัญหานี้แก้ได้ง่ายๆเธอเรียนจบสูงเรื่องหางานคงไม่ใช่เรื่องยาก อีกอย่างมีประสบการณ์จากบริษัทใหญ่แล้วคงจะได้รับพิจารณาเป็นพิเศษ ที่ผมเรียกคุณมาพบ ไม่ได้แปลว่าผมอยากให้คุณลาออก ผมแค่มีข้อเสนอให้คุณ อยู่ที่ว่าคุณจะรับไหม ข้อเสนออะไรเหรอคะ หญิงสาวเอ่ยถามด้วยความสงสัยก่อนที่ชายหนุ่มนั้นจะยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้เธอ ผมจะให้คุณยืมเงิน เอาไปปิดหนี้นอกระบบที่คุณยืมมา ชนิดาภาขมวดคิ้วเธอรู้สึกไม่ไว้ใจเจ้านาย แต่ก็อดไม่ได้ที่จะอ่านข้อเสนอในแผ่นกระดาษขนาด เอ สี่ เมื่อเห็นว่าไม่มีความผิดปกติใดๆเธอจึงได้เอ่ยถามชายหนุ่มอีกครั้ง ทำไมจู่ๆถึงให้ฉันยืมเงินคะ ก็คุณเป็นพนักงานในบริษัทผม มันก็เป็นสวัสดิการอย่างหนึ่งคุณสงสัยอะไร ชายหนุ่มย้อนถามพร้อมทั้งเลิกคิ้ว ฉันเป็นหนี้หลักแสนนะคะคุณแน่ใจเหรอคะว่ายินดีจะช่วยฉันจริงๆหญิงสาวเอ่ยถามให้แน่ใจอีกครั้งเธอไม่อยากปฏิเสธความช่วยเหลือ เพราะเงินก้อนนี้จะทำให้ครอบครัวของเธอหลุดพ้นจากคนเหล่านั้น แต่ชนิดาภาก็ยังไม่ไว้ใจภาสกร กลัวว่าเขาจะช่วยเธอเพราะมีอะไรแอบแฝง ผมเป็นประธานบริษัท เงินเดือนผมมากกว่าหนี้สินของคุณหลายเท่า และผมก็ทำงานมานานหลายปี คุณคิดว่าผมจะช่วยเหลือคุณไม่ได้จริงๆหรอ ชายหนุ่มรู้ว่าหญิงสาวนั้นหวาดระแวง ไม่ว่าเขาจะช่วยเธอเพราะหวังผลประโยชน์แต่เขาก็ไม่ได้หวังผลในตอนนี้ เพียงแต่อยากให้ชนิดาภายอมรับความช่วยเหลือไปก่อน ก็แล้วแต่นะ ผมยินดีปิดหนี้ให้ ถ้าคุณไม่รับคุณก็ต้องถูกพวกมันตามข่มขู่แบบนี้ตลอดไป หญิงสาวลังเลเห็นเช็คเงินสดที่แนบอยู่กับกระดาษแล้วเธอก็ได้แต่ถอนหายใจ เงินเป็นจำนวนมากขนาดนี้ต้องทำงานตั้งหลายเดือนกว่าจะเก็บได้ แต่เจ้าหนี้พวกนั้นคงไม่รอเธอเก็บเงินมากขนาดนั้น คิดให้ดีก็แล้วกัน พ่อคุณแม่คุณอาจจะเดือดร้อนถ้าคุณไม่ยอมรับเงินก้อนนี้ หญิงสาวยังไม่ได้ตัดสินใจเธอขอเวลาคิดทบทวนก่อน ซึ่งเจ้านายหนุ่มก็ไม่ได้กดดัน เขายอมปล่อยชนิดาภาให้กลับไปทำงานพร้อมทั้งขอให้เธอคิดให้ถี่ถ้วนอีกครั้ง หญิงสาวหนักใจเธออยากรับความช่วยเหลือทันทีแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังเคลือบแคลงสงสัยในตัวชายหนุ่มกลัวว่าเขาจะมีแผนร้าย หลังจากที่หญิงสาวเดินออกไป ภาสกรก็เผยรอยยิ้มระบายเต็มใบหน้า เพราะรู้ดีว่ายังไงเธอต้องตอบกลับมาแล้วก็ต้องตกลงอย่างแน่นอน โอกาสดีๆแบบนี้คงไม่มีใครที่จะหยิบยื่นให้เธอได้นอกจากเขา ยังไงชนิดาภาก็คงไม่ปล่อยให้หลุดมือไป ตอนที่สาม ปรึกษา ชนิดาภากลับมาที่แผนกแทนที่จะทำงานเธอเอาแต่นั่งเหม่อจนเพื่อนสนิทอย่างชุติมาต้องคอยสะกิดอยู่หลายครั้ง งานท่วมหัวแล้วยังนั่งใจลอยอยู่อีก หญิงสาวบ่นพร้อมกับชำเลืองมองไปทางหัวหน้า เห็นว่ากำลังมองทางนี้ก็รีบดึงสติชนิดาภาเพราะกลัวว่าเพื่อนจะถูกต่อว่า หัวหน้ามองอยู่รีบทำงานก่อนเถอะถ้าเธอมีเรื่องอะไรอัดอั้นค่อยมาปรึกษาฉันก็ได้แต่ตอนนี้เราต้องรีบทำงานให้เสร็จ ชุติมาเอ่ยด้วยน้ำเสียงจริงจังปกติเธอเป็นคนขี้เล่นแต่เมื่อไหร่ที่เข้าสู่โหมดการทำงานเธอก็จะกลายเป็นคนละคน เลิกงานแล้วเธอรีบกลับบ้านหรือเปล่า ชุติมาส่ายหน้าขณะที่สายตาจับจ้องเอกสารไปด้วย งั้นวันนี้เธอไปบ้านฉันได้ไหมมีเรื่องสำคัญอยากปรึกษาเรื่องใหญ่มาก ชุติมาพยักหน้าโดยไม่ละสายตาจากงานเธอไม่อยากถูกหัวหน้าต่อว่าเพราะรู้ดีว่าอีกฝ่ายไม่ชอบเธอกับชนิดาภาสักเท่าไหร่นัก คุยอะไรกันงานเสร็จแล้วหรือไง หัวหน้าสาวเดินตรงมาหาทั้งสองเอ่ยถามเสียงคุณ ไม่ใช่ว่าเธอไม่ชอบชนิดาภาและชุติมาเพียงแต่สองสาวไม่ค่อยตั้งใจทำงานทำให้เธอนั้นต้องคอยกระตุ้นอยู่เสมอ กำลังทำอยู่ค่ะหัวหน้า ชนิดาภาเอ่ยตอบเสียงเรียกรีบก้มหน้าก้มตาทำงานเอกสารวางกองเต็มโต๊ะ ภายในวันนี้คงจะไม่เสร็จแต่หัวหน้าสาวก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะยังมีเวลาอีกหลายวันกว่าจะถึงสิ้นเดือน เร่งมือหน่อยก็แล้วกัน ฉันไม่ได้อยากกดดันพวกเธอหรอกนะแต่ก็ต้องเข้าใจฉันหน่อย ถ้างานแผนกเราช้าเวลาเข้าประชุมฉันก็โดนต่อว่าเหมือนกัน ชนิดาภากับชุติมามองหน้ากันก่อนจะหันมองหัวหน้าสาวที่มีสีหน้าไม่สู้ดี แผนกบัญชีเป็นแผนกที่ถูกเพ่งเล็งมากเป็นพิเศษเนื่องจากมีพนักงานน้อยและงานผิดพลาดบ่อยครั้ง อีกอย่างเป็นแผนกที่ดูแลเกี่ยวกับการเงินของบริษัท ทำให้ถูกจับตามองมากกว่าแผนกอื่นๆถ้าพวกเธอตั้งใจทำงานสิ้นปีนี้เราทุกคนก็จะได้โบนัส ฉันอยากให้พวกเธอได้ฉันถึงต้องคอยเคี่ยวเข็นไม่ได้เกลียดอะไรพวกเธอหรอกนะ แค่อยากให้ตั้งใจทำงานจะได้ไม่โดนว่า พูดจบหัวหน้าสาวก็เดินกลับเข้ามาในห้องทำงานของตัวเองทิ้งให้ชนิดาภาและชุติมานั่งมองหน้ากัน นี่ฉันเข้าใจผิดมาตลอดเลยเหรอ ชุติมาเอ่ยพร้อมกับหัวเราะเบาๆที่ผ่านมาเธอคิดว่าหัวหน้าสาวนั้นไม่ชอบหน้าเธอกับชนิดาภา ก็เลยจ้องแต่คอยหาเรื่อง แต่จริงๆแล้วหัวหน้าแค่ต้องการกระตุ้นให้พวกเธอสองคนทำงานเร็วขึ้นและผิดพลาดน้อยลง หลังจากเลิกงานชนิดาภาและชุติมาก็นั่งแท็กซี่มาลงที่บ้านทาวน์เฮาส์ขนาดกระทัดรัด แม่ของชนิดาภาเดินออกมาพร้อมกับกระเป๋าเงินใบเล็ก ตอนนี้เย็นมากแล้วได้เวลาออกไปตลาดเพื่อซื้อกับข้าว เห็นว่าลูกสาวกลับมาพอดีจึงได้ฝากฝังให้อยู่ช่วยดูแลสามีให้ แม่ฝากพ่อด้วยนะเดี๋ยวแม่จะรีบไปตลาดก่อน ลูกสาวพยักหน้าเดินนำหน้าพาชุติมาเข้าบ้าน ชายวัยกลางคนนอนหลับสนิทอยู่บนเตียงผู้ป่วย มีถังออกซิเจนและสายระโยงระยางพันเกี่ยวไปมา พ่อเธอยังไม่หายดีเลยเหรอ ชุติมาเอ่ยถามพร้อมกับชำเลืองมองเพื่อนสนิท เธอเป็นห่วงสภาพจิตใจของชนิดาภา แม้ว่าจะเจอปัญหารุมเร้าแต่เพื่อนก็ยังคงยิ้มและร่าเริงได้เสมอ ฉันก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าอาการพ่อเป็นยังไง ถึงจะยังไม่ฟื้นแต่อาการก็ไม่ได้ทรุดลง ด้วยเหตุผลนี้แม่ของเธอจึงตัดสินใจนำตัวพ่อมารักษาต่อที่บ้าน เพราะหากยังอยู่โรงพยาบาลค่าใช้จ่ายก็จะมากขึ้น ชนิดาพากุมมือผู้เป็นพ่อ เธออยากพาผู้มีพระคุณไปรักษาที่โรงพยาบาลดีๆ แต่ก็เป็นเพียงแค่ความฝัน เพราะในโลกความจริงเธอไม่สามารถหาเงินจำนวนมากขนาดนั้นได้ หญิงสาวรู้สึกท้อใจทุกครั้งที่เธอกลับมาเห็นพ่อนอนอยู่บนเตียงผู้ป่วย และไม่มีทีท่าว่าจะฟื้นขึ้นมา ฉันเป็นกำลังใจให้เธอนะ ฉันเข้าใจดีเพราะฉันก็เคยผ่านเรื่องนี้มาก่อน ชุติมารู้สึกสะท้อนใจ ความทรงจำในอดีตหลั่งไหลเข้ามา เธอเองก็เคยผ่านประสบการณ์ร้ายๆ แต่เพราะผ่านมานานแล้ว ทำให้ตอนนี้สภาพจิตใจของเธอดีขึ้นมากว่าแต่เรื่องที่เธอจะปรึกษาคือเรื่องอะไร ชุติมาเอ่ยถามด้วยความสงสัย ชนิดาพาเลือกที่จะพาเพื่อนขึ้นไปคุยบนห้องนอน เธอหยิบกระดาษสัญญาออกมายื่นให้เพื่อนดู พร้อมทั้งอธิบายด้วยท่าทางกังวล วันนี้คุณภาสกรเรียกฉันไปพบ เขาบอกว่าจะช่วยใช้หนี้ให้ แต่ฉันต้องทำตามเงื่อนไขที่เขาเสนอมา ชุติมากวาดตาอ่านสัญญาอย่างละเอียด แต่เมื่อเธอไม่พบความผิดปกติใดๆ จึงบอกให้เพื่อนยอมรับข้อเสนอของภาสกร เพราะเงินก้อนนี้จะทำให้ชีวิตครอบครัวของชนิดาพารอดพ้นจากอันตรายตรงหน้า โอกาสแบบนี้มันไม่ได้หาได้ง่ายๆนะ ในเมื่อคุณภาสกรเขาเสนอมา เธอก็รีบรับๆไปเถอะ ชนิดาภานิ่งคิด เธอไม่ได้นึกอยากจะรักศักดิ์ศรีขึ้นมา เพียงแต่กลัวว่าชายหนุ่มนั้นจะมีอะไรแอบแฝง เพราะเงินที่เขาเสนอว่าจะช่วยเหลือก็ไม่ใช่จำนวนน้อย ชนิดาภาจึงไม่ไว้วางใจ กลัวว่าอีกฝ่ายนั้นจะคิดหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากเธอ ไม่ต้องคิดอะไรแล้ว มีเวลาไม่มากแล้วนะ ฉันว่ารีบรับข้อเสนอเถอะ ก่อนที่เจ้าหนี้มันจะตามมาพังบ้านเธอ ชนิดาภาสุดลมหายใจลึก เมื่อนึกขึ้นได้ว่าเธอนัดกับเจ้าหนี้เอาไว้ ว่าจะชำระภายในวันนี้ จึงได้ตัดสินใจโทรกลับไปหาภาสกรทันที หญิงสาวพับความอายเก็บเอาไว้ ก่อนที่เธอจะตอบรับข้อเสนอที่ชายหนุ่มนั้นหยิบยื่นให้ เขาไม่ได้พูดอะไรมากมาย เมื่อวางสายก็โอนเงินให้หญิงสาวทันที ชนิดาภาดีใจมาก ขณะเดียวกันเจ้าหนี้ก็เดินทางมาถึง หญิงสาวไม่รอช้ารีบนำเงินลงไปจ่ายหนี้ทั้งหมด ก่อนที่เธอจะกำชับผู้เป็นแม่ไม่ให้ไปกู้หนี้ยืมสินอีก คนเป็นแม่นึกสงสัยว่าลูกสาวไปเอาเงินมากมายมาจากไหนจึงได้เอ่ยถาม ชนิดาภาเองก็ไม่ได้คิดจะปิดบังผู้เป็นแม่ และได้บอกความจริงว่าภาสกรคือคนที่ช่วยเหลือเธอ